ถึงเกาหลีแล้วเวอร์ สภาพคือชิลปะสุดสุดสุดๆคุณนะ เกิดการ ยม
นี่คือแต่งหน้าเสร็จกี่โมง มาหนังยางด้วย
เริ่มแล้วจ้า เริ่มปุ๊บ
เริ่มมาก็โดนเลย
โดนปั๊บ มีเรื่องราวเวอร์ เงินทอนเงินผิดเวอร์
เริ่มร้อนแล้ว
ใช่เริ่มร้อนแล้ว
จียี่ห้าอยู่ริมเนี้ย
อ๋อนี่ไง
อะไรนะฮันกุกวัดซอโยใช่ปะ ฮัน
มาเกาหลีแล้วค่ะอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ฮันกุกวัดซอโยโอ้ย
นี่ว่ามันหยิบไปหลายคูโรมีแล้วก่อนที่จะมาถึงแล้วเหรอ
จริง แต่ว่าไม่เอาจากกัน ร้อนอ่ะ ไม่อยากออก
อย่าออกนะ
อย่าออกนะนั่งกินกันร่มๆตรงนู้นกันเถอะ
ล่มกี่โมง
ร่มร้อน
เขาให้ซ้อนมาแค่สองอันเองเหรอ สองสามไม่สอง
วันแรกของเราค่อนข้างที่จะยมนะคะทุกคน
นั่งกับอีสาย มาก่อนคนละช่วงสอง
เพราะว่าเรามาถึงก่อนเวลาเช็คอิน
มีคู่คู่ละสอง
เวลา
อีแป๊ก
กิน สวยมากอะ
เป็นแลคโตบาซิลลัสเกาหลี
ไหน อธิบายสิคะว่าทำไมเราต้องกินโยเกิร์ต
ที่เราต้องกินโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศ
อือหือ
พื้นเพอาหารของเขา ส่วนประกอบมันจะต่างกัน
เขาเรียกว่า อันนี้คือโปรไบโอติกท้องถิ่นอ่
ใช่
เออ
อ่า มันจะช่วยเข้าไปปรับสมดุลลำไส้ของเรา
า ให้ ให้แย่กว่าเดิม
ซึ่งตัดภาพว่าตอนที่อยู่ที่ไทยอ่ะเราก็กินแต่อาหารเกาหลี
เอาเฮียว่ะ จริง
ขอชิมก่อนนะขอชิมก่อน
จริง
และนี่คือโยเกิร์ต เกาหลี ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
แต่สวยมากอ่ะ
อืม ดัชชี่อืม
Reaction
สวยมากตอนนี้
แบบ
อืม
จริง
เรา
อืม
ไม่แล้วคือคือกระจกอันนี้มันแบบโยไปก็เย้มาโยไปก็เย้
นี่ไม่ใช่กระจกค่ะ
ฮะ
นี่คือประตู
นี่ประตูโดเรมอนนะ
เสร็จยังเสร็จแล้วอ่ะเร็วกินให้หมด
เริ่ม stop แรกวันๆของเรา
โนแมนชั่น
เอาแต่
ได้นะเราว่าสวยแล้วไม่ต้องไปเสีย
เฮ้ยป้านี่สวยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวยพี่เป้
สีน้ำตาลมันก็จะเอาไปไม้ดีกว่าไหมมันจะ
เป็นไม้ ไอ้พวกนั้นน่าจะถ่ายอันนี้ดูทรง
อันนี้ไหม เมื่อกี้ฉันจ่ายไปสองพันสองอันนี้ห้าพันกว่าบาทหารกันเร็ว
สองพันสองคือค่าอะไรอ๋อ
โยเกิร์ตค่ะ
จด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 ไว้จดในกลุ่มดีกว่า
อย่าลืมจดด้วยนะจดใน กูเหนื่อย
รูปไหนจะดีบ้างเอางี้เออ
มันเช้ามันดูแหลกๆมากเลยอ่ะ
ตลกเหรอเรื่องโลก
โอ้ยแต่ว่า mood and tone มันสวยนะ
เออ สวยมากอ่ะ ฉัน ฉันเชียร์รูปแรกรูปหนึ่งสวยทุกคน
สี่คนไงสี่คนก็รูปคนละรูปอีก
แล้วเราเอาหน้าเกลียดไว้ตรงกลางใช่ปะ
เออใช่
เห็นเด่นเลยอะ
มันเด่นมากสุดยอด
มืออันนี้คือแบบแกลมกันมากอะ
เออ
แกลม
รูปเลย
เฮ้ยพี่เป้น่ารักอ่ะ
คือเริ่มแล้วร้านที่สอง ยังไง ยังไงตู้ไหน
อ๋อ
ตู้นี้มั้ง
มันน่าน่าจะต้องถ่ายทีละคนหรืออะไรเงี้ยเป็นเหมือน
แต่ว่ากล้องมันอยู่บนนู้นอะ
ซี ซี ที วี มี
ได้ฉันว่าเราได้
เปรี้ยวโทรศัพท์มา
อุ้ยดูดูไหนกล้องไหนกล้องนี้ออก
กล้องบนหัวบนหัวเอาเลยเลย
กี่วิห้าปิดปิดปิด
ยากมาก
มานิว
ใส่โมเดลนิ้วไป
เร็ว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 
ต่อแล้วต่อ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 กระเป๋าวาง
ตลกสัส กูจะบ้า กูจะบ้า
เหมือนแบบว่าไลน์โมเดลให้
ไม่แล้วคืออ่านเฮียอะไรกัน
เสร็จยังเสร็จแล้วมาเร็ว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 
ไม่รู้
แล้วทำดีๆเอาที่มันเก็บรูปได้นะ
เอ้ยตักตั้งตั้งคอปกนี้
ไม่เอาเว้นไป
ทำไทยทำไทย
มาเร็วเร็วเร็ว
เอาเอามาสิเอามาสิเอามาสิ กล้องอยู่ไหนวะ
อยู่บนหัว
ขวาบน
นี่ก็มันมีกล้องวงจรปิดกับกล้อง
เสร็จยัง
แอกแมนก่อนนะมันจะมันจะ
เสร็จยัง
มันได้สิบรูปไอ้เหี้ย
ฮะ
เอาไป
เข้าไปด้วยกัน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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาได้สิบรูป
ว้าย ตลกมาก
ใครอ่ะอ๋อ
ดูกูดูกูโลกมากโลกมาก
ที่แรกก็ดูกล้องหลังอยู่
โลกสุดๆไอ้นี่ไอ้นี่
แล้วตอนแรก ทำไมกู นี่ดูดูดู
นี่นี่
นี่
นี่ล่ะ
แล้วตอนแรกกูไปดูกล้องวงจรปิด
ไหน ไหนกล้องจอมี
ไปเต็มแอคกับกล้องวงจรปิดก่อนนะ
ออกไปตามเพื่อนที่ออกไปตาม
ตลกมาก
ตลกมาก
มันจะหมุนอีกรอบหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ โบกโบก
เปิดคลิปมาก็
เฮ้ยเนี่ย
ประวัติ
การโดนโกงหมู่บ้านดารา
มีช็อป Ordinary
หมู่บ้านดาราเวอร์
อุ้มกินโยเกิร์ตยังกินแล้ว
อ๋อที่เกาหลีมี The Ordinary ด้วยเหรอ
เขาบอกถูกปะ
อยากดูไหมจ๊ะ
ดูไงดี
น่ารักน่ารัก ถ่ายได้ไหม
เอาเลยมู หมายถึงว่าถ่ายให้เลย
มา
เหมือนไก่เลยเขามีวิธีกินไหม
สรุปคือครูตั้ง
มือนี้มันซอสสลัดหรือว่าซอสอะไร
กินไม่เป็นอ่ะ
ซอสสลัดปะ
ข้าวกับแซลมอน
ร้อนมากแม่
เหมือนกัน
ไม่ได้ feel ว่าแบบ
ว้าวเหรอ สรุปอร่อยไหม
พรุ่งนี้
เต็มสิบห้าแหละ
แปดเจ็ด
ไม่หรอ
หกแล้วกัน กินยาก
เจ็ดครึ่งนี่ว่าหกเหมือนกันยังไม่สุดอ่ะ
คือกูแบบ
ใช่
มันไม่ได้ว้าวเลยขนาดนั้น
ชอบกินอะไรที่เข้าปากแล้วว้าวเลยอ่ะไม่ต้องแบบผสม
เออ
พยายามผสมให้มันแบบอ๋อกินอันนี้อร่อย
เออ
รบกวนผสมมาเลย อันนี้ก็อร่อยใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะแบบ
อ้าวตรงกลางคืออะไรอันนี้
มันมีรสชาติมากขึ้นต่อ
เขาให้แปะเพราะเขาชอบความหอมของ
อืม
อร่อยปะ
อยากได้อย่างนี้อันเดียวแบบอันเนี้ยกับข้าว
เออกินกับข้าว
นี่ไงหมื่นเก้าน่ารักนะ
เริ่มแล้ว มาวาดรูปแล้วหนึ่ง Thank you น่ารักจัง ว้าคำซามิดา เออแต่คนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะว่าสวยมาก ฮะ อ๋อ ผม เออ น่ารักมาก เพื่อนบอกว่าสวยกว่าตัวจริง คือทุกคนห้องดีมาก มีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องแอร์ แอร์คือร้อนฉ่ำ แล้วคือเป็นห้องที่มีให้ทุกอย่าง แต่ง
โปปีโปปีโปโปปีโป
แต่งตัวไปกี่รอบ
สี่ กว่าจะออกมาได้ชุดนี้ก็คือชุดแรกที่ใส่ ให้เอ่อ black milk tea yes only one เทควันโดเลยเปล่า เซเตอร์เหมือนกัน
อยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวเดินตามไปก็ได้ข้างหน้าป้าป๊อปมาแต่กูตามไป
ไปไหน อ๋อ ไม่
โหประมาทโล่งมากอีดอก เป็นไทยนะหางยาวไปหมดแล้ว
จริง จริง
เฮ้ยเปิดเพลง S level
เฮ้ย เพลงซับปะ
หยุดเถอะ
อุ้ย
โอ้ร้อนไม่ไหวแดดแรงมาก
คือร้อนมากคือจะตาย
คือเกาหลีหรือประเทศไทยแบบ
จริง
แดดอืดมาก ก็ต้องซื้อนี่แล้วป่ะ พระอาทิตย์
ฮะ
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 วันนี้ก็จะไม่ค่อยมีแรงหน่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาใหม่
ว่าเรา เดวันแบบอุบาทมากอะ
โอ้ยไม่คือไม่ได้นอนอะเมื่อคืนอะ
เออนอนน้อยมาก
มาทำอะไรบอกเขาดิ
มาซื้อขนมปังเกลือ
ขนมปังเกลือค่ะ
เกลือ
เกลือเท่านั้น
แต่หอมมากอะ
จริงหอมมาก อยากให้ทุกคนได้ดิ มือหอมอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย หม่ำหม่ำ ต้องอร่อยแล้วบินมาถึงนี่แล้ว <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย
เชื่อมาก
อร่อย อร่อย ถึงรสชาติเหมือนตีนก็อร่อย
คือถ้าคนดูอ่ะ
<laughs>
จะเชื่ออะไรในสิ่งที่กูทำบ้าง กูรีวิวอร่อยมาก
อร่อย ก็มาแล้วอ่ะ ก็อร่อยปะบรรยากาศมันพาไปอ่ะ มันส่งเสริม
เยี่ยมาก
แต่อร่อยจริงก็นี่ไงจะหมดแล้ว
เออ
ว่าครึ่งนึงมันหล่นไป พูดไปเรื่อยอีดอกอย่าเลิกถ่ายค่ะเลิกถ่ายเดี๋ยวร้านฟ้องค่ะ
เฮียมาก
เดี๋ยวร้านฟ้องนะคะ
แต่ร้านฟังไทย
ไม่ก็ช่องมึงแมสไง ในทางที่เฮีย
ร้านก็เลยเอาไปแปล
เออ ไปแปลกันหน่อย
แต่พอเป็นอันนี้มันดูไฮโซมันดูแบบถูกต้อง
เออใช่เลย มึงลองพูดชุดที่มึงจะใส่มาดิ
เออ ชุดทำงานกางเกงกูมีเทาน้ำตาล
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเทาอะใส่กับฟ้าก็ match
ใช่ปะ
ใช่เทายีนสมมติว่าเสื้อเทาเกงยีนฟ้าก็
เทาเข้ม อืม
match
พูดไปเถอะเจมันอยากได้สิ
ถูกฟ้าสีฟ้าถูกต้อง
ใช่ฟ้าฟ้าได้ถูก
คือสีดำอะเดี๋ยวฉันส่งลิงก์ร้าน Shopee ให้คล้ายๆกัน แต่สีฟ้าอันเนี้ย
สีฟ้ามันไม่ได้มีเทาไปปะ
มันมาไม่มีผิด
ไม่มี
เออสีฟ้า
ไม่มี
ชมพู
คือพี่เป้ก็ดูเหมาะกับชมพูอะไม่รู้ทำไม ใช่ปะ
เออมันน่ารักดี
เออพี่เป้ลองดูว่าแบบชุดของตัวเองอะส่วนใหญ่แต่งกับอะไรได้มากกว่ากัน
เมทัลลิก
ตอนนี้นะคะ
สีชมพูมันไม่เด่งไม่ดัง ไม่ปังไม่ได้
ช้อปปิ้งมาเริ่มมีแรงแล้วทุกคน เสียงเริ่มกลับมาเป็นปกติจ้า เย้
What the dog doing?
ไหว ถ้าพรุ่งนี้มันได้นอนแล้วอะ
ไหว
ให้มั่วเป็นคนบอกเองว่า
ไม่แต่คือเสียงที่บอกว่าไหวดูไม่ค่อยไหว
ไม่คือบอกว่า
อย่าลืมนะว่าเราต้องไปคอนเสิร์ตต่อนะ
จะเต็มที่นะเราต้องตื่นเช้ากลับดึก
ไม่คือจะบอกว่า วันนี้ใช้เงินไปเยอะมาก
จริงไม่เหลือเงินวันอื่นแล้ว
ไม่คือเนี่ยยายคนเนี้ยยายหมวกฟ้าคนนี้นะพาเพื่อนเดินเข้าล็อกฟิตเออเราก็ไปต่อแถวเมื่อสรุปกูกับมึงโดนกันมาอีก คนละคู่แล้วเป็นคู่ที่แพงกว่าเขาอีกนะ
จริง จริง
ใช่
มันคือโครงการชื่อว่าฉันทุก
แกทุบ
ฉันก็ทุบงงใช่
อืมสุด
อืม
ทุกคนทุก
ๆเหนื่อยเวอร์
เสร็จแล้วก็เข้าแทมบูรินอีก แล้วก็ไปไหนอีกนี่มาตินคิมพากูเดินมามาตินคิมแบบ
แล้วคือน้ำหอม
เดินมาประมาณสามโล
แล้วมาตินคิม แล้วมาตินคิมแบบเป็นร้าน introvert อ่ะ มึงคืออยู่ในป่าในเขา
มึงคือคนอื่นเขาอยู่ฝั่งสมมติว่าอยู่คนอื่นอยู่ฝั่งซ้ายมาตินมาตินคิมแยกมาฝั่งขวาคนเดียว
เวอร์เกิน เออ จริง
เพื่อ
แล้วคนเยอะด้วยนะ
จริง
ไม่แล้วแพงด้วย แต่แต่เพื่อนมาแล้วซื้อไง
ใช่
มันก็
คนนี้เพื่อนซื้อน้ำหอมไปแล้วซื้อรองเท้าไปแล้วซื้อเสื้อไปแล้ว
รองเท้าไปแล้วจริงๆจะเอาสองคู่ด้วย
เหลือแว่นเหลือแว่นเหลือหมวก
แว่นกูน่าจะไม่ซื้อ
เหลือแว่น ใช่เขามีอะไร Gentle Monster
กลัวไม่จริงกลัวเดี๋ยวมึงซื้อเจน
เออ
กูว่ากู
ใครอยากซื้อ Gentle Monster ทักไปได้
ขายนะคะ
ขาย ซื้อมาใส่ครึ่งครั้งถ้วน
ซื้อมาไว้ใช่เอาไว้ลองหนึ่งครั้ง
베 트남?
เนี่ย
ของคนอื่น
ของคนอื่น ไปแล้วซะสองของเราแค่อันเดียวแล้วเป็นอันที่ถูกที่สุด รู้เลยว่า
จน
จน
yes
เน
เย่นี่
่
เขาไม่รู้ว่ากวางยางคืออะไร
กว้างอย่าง
อันไหนคือตึกเอส
นี่ไง
เอ็ม อ่ะ
น่าจะ없어
นี่
นี่แหละที่เขาชอบมาช่วยนะ
you know ถึงแล้วกวางยา ใช่ไหม
คือไม่ใช่แม้แต่ว่าเอสเอ็ม
โพโพเลสอยู่ข้างหลัง
อะ
จริง แต่อันนี้มันตั้งแต่เกิร์ลปะ คือเรานั่งรถ แท็กซี่มากวางยาเพื่อเดินกวางยาห้านาทีแล้วออกมานั่งแท็กซี่เพื่อที่จะไปกินหมูย่างน้องดรีม เข้าใจชีวิตแบบติดแกรมเวอร์
เออไม่ได้ซื้ออะไรเลยป่ะเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่มีอะไรน่าซื้ออะ
เออ รีวิวกวางยาภาพในหัวกับความจริง
คือภาพในหัวอะคิดว่ามันจะใหญ่มาก แล้วมันก็จะเป็นแบบแต่ละโซนแต่ละวง แล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรให้แฟนคลับเล่นเยอะกว่านี้ เช่น โซนถ่ายรูป โซนอัลบั้ม โซนบง อะไรอย่างเงี้ยแบบ ให้มันยิ่งใหญ่อลังการสมกับการเป็น เอส เอ็ม Entertainment อะเก็ตปะ
อืมแล้วแบบของก็ไม่ได้หลากหลายนะเอาของเก่ามาขายก็มี
ใช่เอาของเก่ามาขายของใหม่ๆก็ไม่มี
อืมแต่เขาทำดีนะลูกลงลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บนอูเบอร์แล้วอีกประมาณสิบนาทีถึง
เขาทำสวย แต่เขาแบบ
แกถึงยัง
ทำจัดโซนน้อยไปหน่อย พูดใหม่อีกรอบ
ก็คืออันเนี้ยเติมได้แต่รอบหลังๆอาจจะเริ่มเติมให้แบบเริ่มโยนแล้วก็รอบหลังๆจะมารอบละสองใบ
อืม
แต่เติมได้
เราก็จะเรียกเพิ่ม
แล้วถ้าน้องพิมจะโดนโดนเลย
ไม่โดนหรอก ลองมาปะปะรอ
กัน
จิ้มหัวด้วยนะ
เออแต่หมูเขาอร่อยอ่ะ
ร้อนอร่อย